จะเป็นไปได้ไหม ที่ฉันพูดไปเพราะฉันเป็นห่วงพระธิดาจริงๆถ้าอย่างนั้นแล้วก็ ฉันจะไม่ปล่อยให้พี่กุมารเป็นอันตรายเด็ดขาด เข้าบ้านให้ดีนะ ฉันจะตามพระคุณอาไป
แค่นี้นะ ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณมาก เฮ้ย
เอาเอาขนมมาแกงไปด้วย
อะไร ของฉันมีเป็นลัง
ว่าว่าเอาเอาฝาก
พี่ยอนนะ
ถือถือไปด้วย
อาพี่ยอน
จ๋า
วิ่งเร็วๆพี่
เดี๋ยวจะโว้ยเฮ้ย
โอ้ลิเกไม่ได้เลิกตีห้านะ
เดี๋ยวนะ
บ้าแล้ว
เดี๋ยวนะ
เมื่อกี้เนี่ยดูสิกิ๊กหนูไปยังก็ไม่รู้พี่แหวงน่ะ ออกมาจะเอาแต่เราแหละนะ เดินก้าวหน้าหนึ่งถอยหลังอีกสี่ยังจะมีปัญญา บอกว่าแต่แล้วไม่ได้นะ หนูเชียร์
กูว่าจะไม่ทะลึ่งตึงตังจะไม่อยากขายแล้วโตแล้วเดี๋ยวก็จะหาว่ากระยนเล่นไม่รู้เรื่อง
หนูเชียร์
นี่มึงจะพูดไปอีกนานไหมเนี่ย
หนูเชียร์
กูร้องแล้วมึงพูดใครก็จะฟังรู้เรื่องเนี่ย
อ้าวก็หนูเชียร์นะหนูก็บอกว่าลิเกสมัยก่อนเนี่ยเขาร้องสุดคำลำสุดแขนออกมาก็ต้องร้องไม่ลิเกง่าย
เอางี้เอางี้ไม่ต้องร้องเลยเดี๋ยวร้องเวลาไป
โอ้หน้าม้าร้อนเลย
เออ
เอาหน้าม้ามาคืนเลย โอ้ร้อน
ขออภัยด้วยเสียงดีแต่มันไม่ให้ร้อง เอาไว้วันหลังค่อยฟัง
สมครับ ทั้งแม่ทั้งลูก
เออ
ส่วนทางด้านคุณอาจ
ยาไม่เจอมาใจแล้ว
นี่ครับ
แม่ไม่รู้จะช่วยท่านได้อย่างไร
มาแล้วครับ
คุณอา มาได้ยังไงเนี่ย
สุริพลหม่อมฉันลักลอบแอบเข้ามา ทหารไม่รู้เรื่องฝ่ายหญิงอย่าลืมนะพระเจ้าค่ะหม่อมฉันมาเพราะว่าลำดวนสั่งให้หม่อมฉันมารับพระธิดาเอาเจ้าค่ะ
แม่ลำดวน ฉันมีน้ำใจเหลือเกินท่านคุณอาเราขอฝากภาระของเรา โดยการที่ให้ท่านเลี้ยงดูธิดาน้อยแทนเราด้วย
หม่อมฉันขอฝากพระธิดาไป พระเจ้าค่ะ
และเป็นเวลาเดียวกับที่ขุนหาญครับ ได้ตามล่าชีวิตของขุนอาจ เอาเฮ้ย เอาละครับ ตอนนี้ขุนหาญพร้อมด้วยหล่น ก็ติดตามหวังเจ้าชีวิต ส่วนทางด้านลำดวนครับด้วยความเป็นห่วงผัว ก็จึงได้อุ้มลูก วิ่งตามผัวรักขุนอาจมา ขุนอาจก็พยายามหนีครับ
แน่จริง เก่งจริงเฮ้ยเฮ้ยมึงรีบวิ่งเข้ามา เฮ้ยมึงรีบวิ่งเข้ามาเฮ้ยกูต้องตายก่อนนะ
ให้มึงรีบมาไวๆ
เจ้าไก่อ่อน สอนไข่
เฮ้ยอย่าดูถูก
เจ้าไก่อ่อนสอนไข่
โอ้โห หน้าเย็นหน้าดู แก่แล้วหูไม่ค่อยดี
ไม่ได้เหนื่อยแล้วโว้ยไม่ได้เหนื่อย นึกไม่ออก
เอาใช่ไหม
เจ้าไก่อ่อนสอนคัน มาทำสำคัญเหลือคน ไอ้ ไก่อ่อนแอควักแสงคน เลือดจะมาทนไก่พาย น้อยมึงจะแซงขนกูจะขนล่วงเลยนะ
เราไก่หนุ่มผู้ พอ กำลังย่อ กำลังทน มุดลงล่างโฉกขึ้นบนเดียว ท่านจะทน ไม่ไหว
เจ้าไก่ใหญ่ ผ่านเรียบ วันนี้ขอเรียบ ขยี้ ต้องเอาเชิงก่อนต้องเอาเชิง เฮ้ยกูไก่ใหญ่ พันเหยียบ กูก็ร้อยเหลี่ยมพันเล่ จะโผผิน ปีเพล จะตีโบเงให้หงาย
อะไรไก่ ที่มีตัวเมียนับวันจะเสีย ไก่หมดทั้งเนื้อก็แห้งแรงก็หดนับวันก็หมดความหมาย เราไก่หนุ่มผู้เป็นแม่ ต้องตี ไก่แก่ ให้ตายให้ตาย
เอาแล้ว อยู่ไม่ได้แล้วทำท่า โอ้เออเย้ เอาเด้ ตายครับตัวว่า จะไปเอาชีวิตของบุญอาจ ก็พยายามวิ่งตามครับ หมดแรงแล้วครับ เอ
ไอ้หนูไอ้หนูเดี๋ยวหนูค่อยๆค่อยๆตะคริวกินตะคริวกิน
อดิ้นเป็นหมูเลย
สมชาย
ยังมึงน่ะนะ จะเอาชนะใจแม่ของกูได้ กูจะบอกให้มึงรู้ว่านี่คุณอ่ะ ว่าสถานที่นี้ มันจะเป็นสุสานเดือนตายของมึง
สมชาย
เดี๋ยวมึงจะหาว่ากูสมชายเนี่ยใจดำ
ทำไม
ไม่ต้องห่วง กูจะให้เวลามึง ได้ลาปู่แก้วย่าแก้ว
เออเดี๋ยว
ตาแก้วยายแก้วแล้วก็พ่อแก้ว
เดี๋ยวพอลาพ่อแก้วแม่แก้วก็พอลูก
แม่แก้วอ่ะอย่าไปนึก
ทำไม
ก็แม่แก้วเป็นแม่กู
โอ้ ลาไม่ได้ คนรักลาได้คนเดียว
ตาเลยไปแล้ว
ย้อนกลับมาท่านคุณหารครับเพื่อความรวดเร็วของของเรื่องครับ
เออ ตาย คนเราสบายใจนะแม่เนาะ อยู่ๆนอนฝันเนี่ยเอา ฝันให้คนแบกตัวถังขึ้นบ้าน โอ้โหจะต้องตื่นลืมตาขึ้นมาตาตกใจความฝัน ตอนหลับไปอีกฝันอีกทีนี้ฝันว่าอะไรรู้ไหม ฝันนี่ใครก็ไม่รู้ มาฟักกล่องดวงใจของฉันฉันไม่รู้ว่าความฝันของนี้จะเป็นอย่างไรบ้างแล้วไอ้รนมาทำลายฝันซะหน่อยไอ้รอน ไอ้รอนเว้ย ไอ้รอน ไอ้รอนเว้ย ไอ้รอน แต่ว่าเราไม่ได้ยิน
ใจเย็นเลยแล้วไปตะโกนแข่งกับลำโพงได้ไง
แน่ไอ้รอน
ฮะ อะไร
มีเรื่องจะปรึกษา
ปรึกษาเรื่อง
เมื่อคืนตูฝันไม่ดีว่ะ
ฝันว่า
ฝันว่ามีคนแบกตัวถังขึ้นบ้าน
คนหาร
อ้อ
ทำนายเลย
ทำนายว่า
มันเป็นฝันไม่ดี
อ่ะ
ฝันอย่างนี้แกต้องตายโหง
ตายโหง
อ่ะ
คุณพระ ตายโหงเลยเหรอแล้วกูจะทำไงดีวะหล่อน
ท่องให้ขึ้นใจเลย
ท่องอะไร
พระอรหัง
พระอรหังมาแล้วพระอรหัง
เออ ได้
พระอรหัง
พระอรหัง